สวัสดีค่ะ ดูดวงรายเดือน ดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดูดวงคนวันเสาร์ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอก อยากจะแนะนำ อยากจะเตือนกับคนวันเสาร์ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline ค่ะ สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัว add ไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วค่ะ หมอฟ้ารับพยากรณ์ดูดวงออนไลน์ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ รับดูดวงตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสามทุ่มนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ คนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ มาดูเหตุการณ์สถานการณ์โดยภาพรวมของคนวันเสาร์ในเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คนวันเสาร์ได้ไพ่หกถ้วยนะคะ บ่งบอกในเรื่องของความรักความใส่ใจนะคะ ดูแล take care คนรอบข้างนะ หกถ้วยเนี่ยมักจะวนเวียนอยู่กับเรื่องราวเดิมๆ สถานที่เดิมๆนะคะ ร้านอาหารร้านเดิมๆนะคะ ทานอาหารจานเดิมๆ หรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เดิมๆ สถานที่คุ้นเคยนะคะ สถานที่ได้เคยไปนะคะ รวมถึงไพ่หกถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ ดูแล take care คนรอบข้าง การงานโดดเด่นนะคะ ธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เรียกว่าอาจจะมีงานใหม่เข้ามา โปรเจกต์ใหม่เข้ามา หรือบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนั่นเองนะคะ การค้าการขายเรียกว่าหนึ่งไม้เท้านี่สู้คู่ค้าคู่แข่งได้นะ ตีตลาดได้เลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าแน่นออเดอร์เยอะนะคะ อาไพ่ The Emperor นะคะนะก็เรียกว่าศักดิ์ศรีหน้าที่ความรับผิดชอบนี้ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่เลยสำหรับคนวันเสาร์นะคะ และไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคำว่าจะได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ รวมถึงคนวันเสาร์จะทำอะไรต้องมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณจึงจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในเดือนนี้เป็นเดือนที่งานเยอะงานยุ่งจริงๆนะแปดไม้เท้าก็มานะคะ เรียกว่าบางคนรับผิดชอบงานหลากหลายหน้าที่มีงานหลากหลายอย่างที่ต้องให้ดูแลหรือมีโอกาสได้ขยับขยายนะคะ ธุรกิจกิจการขยับขยายสาขานะคะ เป็นที่รู้จักกับคนหมู่มากนะคะ ได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากด้วยนะคะอาราชินีดาบก็มานะ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ ต้องใช้ความเพียรพยายาม ต้องใช้ความอดทนนะคะ เรียกว่าการเวลาเนี่ยจะหล่อหลอมให้คนวันเสาร์นะคะ มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม งานมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีหน้าที่การงานที่เติบโตขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าการงานมั่นคงนะ Justice แต่คนวันเสาร์จะทำอะไรต้องรอบคอบนะ ต้องวางแผนให้ดีนะคะไพ่ Justice เป็นไพ่ในเรื่องของคำว่าการจัดการการวางแผนรอบคอบระมัดระวังนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ต้องเรียกว่าตรงบ้างนะคะนะอะไรที่มันมันมันดูแล้วมันไม่ได้ถูกต้องนะคะ คนวันเสาร์ก็พยายามพยายามชัดเจนนิดนึงก็แล้วกันนะ หรือตัวคนวันเสาร์ตัวคุณเองอาจจะได้ลงไปในเรื่องของคำว่าการจัดการการเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะ เตรียมตัวเตรียมพร้อมให้ดีนะคะ เรียกว่าเพิ่มความขมักเขม้นให้กับตัวเองนะคะ คุณมีโอกาสที่จะทำได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ The Emperor กับ Justice เนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้นะคะเจ็ดถ้วยนะคะ อยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ คนวันเสาร์ Wheel of Fortune นะคะ เรียกว่าโอกาสนะคะ โอกาสในการเรียนรู้ โอกาสที่จะโอกาสในการที่จะได้ฝึกฝน หรือโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเองเนี่ยกำลังมีเข้ามาแล้วนะคะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์นะคะ เรียกว่าเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวให้ดีนะคะ เพื่อที่ว่ามีโอกาสเข้ามาแล้วเราจะได้ไขว่คว้าได้ในทันท่วงทีนะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสไม่เสียโอกาสนะคะ ในเรื่องของสภาวะอารมณ์เนี่ยคนวันเสาร์ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะว่าดูเหมือนจะค่อนข้างจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อารมณ์แปรปรวนเหมือนกันนะคะ เรียกว่าหงุดหงิดง่ายขี้เบื่อนะคะ เรียกว่าต้องลดความจุกจิกจู้จี้ของตัวเองลงนิดนึงนะ เรียกแล้วแล้วจะเป็นที่รักของคนรอบข้างเลยทีเดียวนะคะ เพราะบางครั้งตัวเราค่อนข้างจะจุกจิกจู้จี้นะคะ เจ้าระเบียบจนเกินไปมันก็เลยอาจจะทำให้คนรอบข้างอาจจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็กดดันได้นั่นเอง บางอย่างต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นนะคะ ตึงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีเนาะ เรียกว่าบางอย่างก็หย่อนหย่อนบ้างก็ได้นะคะ ตำแหน่งลูกน้องเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ จะเข้ามาส่งเสริมดวงนะคะ หรือลูกหลานบริวารอาจจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ ตำแหน่งเพื่อนนะคะ เรียกว่าเข้ามาส่งเสริมด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าตำแหน่งเพื่อนเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ในเรื่องของการส่งเสริมได้เพื่อนที่ดีได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ คอยให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะให้คำแนะนำนะคะ คอย support คอยช่วยเหลือคอยดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ตำแหน่งงานค่อนข้างจะมั่นคงเลยทีเดียว การค้าการขายในเดือนนี้เรียกว่ายอดออเดอร์ปังเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่ายอดทะลุเป้ากันเลยนะ ใครที่ตั้งเป้าตั้งอะไรเอาไว้นะคะ ขอให้คุณมีความขยันความเพียรความพยายามนะคะ เรียกว่าคุณสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายจุดหมายของคุณได้อย่างแน่นอน อย่าหยุดต่อการเรียนรู้นะคะ Wheel of Fortune เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้การหาความรู้ให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำราหรือจากนอกห้องเรียนนะคะ หาประสบการณ์ใหม่ๆให้ตัวเองตลอดเวลาอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ เรียกว่าต้องเปิดโลกทัศน์ให้มันกว้างขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วยนะ เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะใครตกงานว่างงานในเดือนนี้นะ ถ้าออกไปสมัครงานคุณมีโอกาสที่จะได้งาน ใครที่อยากจะทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีนะ ว่าตัวเรามีความชอบ มีความรู้ มีความถนัด มีความสามารถทางด้านใดนะคะ แล้วนำไปฝึกฝนพัฒนาเพื่อที่จะต่อยอดนะคะ สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ในวันข้างหน้านั่นเองค่ะ ส่วนการเงินนะคะ คนวันเสาร์นะ ถึงจะไม่มีไพ่เงินเลย แต่มีไพ่ Wheel of Fortune นะ มีไพ่ไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้นมีงานก็ต้องมีเงินด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าการเงินของคุณยังคล่องมืออยู่นะ แล้วการเงินนะคะ Wheel of Fortune ใครที่การเงินแย่นะ ชีวิตแย่นะ เรียกว่าการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ จะมีรายได้ที่ดี มีการเงินที่ดีเข้ามา แต่ตัวคุณเองก็ต้องขยันด้วยนะ เพราะว่าจะมีเงินมากได้ต้องมีความขยันนะคะ เห็นไพ่ไม้เท้าไหม และ The Emperor งานการเงินที่ดีของคุณจะมาจากงานที่คุณทำนะคะ จะจะรายได้ของคุณเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากการงานที่คุณทำนะคะ การค้าการขายนะคะ หรืองานประจำก็ตามแต่นะคะ แล้ว Justice วางระบบระเบียบในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ มีวินัยในเรื่องของการเงินนะคะ Justice เนี่ยไม่ใช่แค่การเงินอย่างเดียวนะ ไม่ใช่มีวินัยแค่ในเรื่องของการเงิน แต่คุณต้องมีวินัยกับการงานนะคะ หรือกับสิ่งที่คุณทำด้วยนะคะ เรียกว่าเป้าหมายต้องชัดเจนนะคะการเงินเนี่ยอันไหนเก็บเก็บอันไหนออมนะคะ ก็คือออม อันไหนใช้ก็คือใช้จัดสรรแบ่งส่วนให้ดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน แล้วคุณจะมีเงินเก็บนะคะ ใครที่บอกว่าเก็บเงินไม่อยู่ไม่มีเงินเก็บนะ ลองเริ่มต้นดูนะคะ หรือบางคนเนี่ย Wheel of Fortune นะคะ อาจจะกำลังมองหาที่ทางอยู่หรือเปล่านะคะ อยากจะได้ที่ดินเพิ่มนะคะ อยากจะสร้างบ้านสร้างคอนโดนะคะ อ่า หรืออาจจะแบบเป็นนายหน้าก็ได้นะ เรียกว่าซื้อมาเพื่อที่จะขายต่อนะคะ เป็นนายหน้าที่ดินได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเงินนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีการวางแผนที่ดีเนี่ยนะคะ การเงินมันก็จะเรียกว่าจะมีเงินออม มีเงินเก็บ การเงินของคุณก็จะดีขึ้นด้วย เพราะเจ็ดถ้วยคนวันเสาร์นะ เรียกว่ามันมีมันมีสิ่งยั่วตายั่วใจเข้ามาเยอะอะในเรื่องของการใช้เงินนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แต่ก็เรียกว่าการเงินไม่ได้ติดขัดนะ แล้วโชคลาภถามว่ามีไหมพอได้ค่าขนมไม่ได้มีโชคมากนะ คนวันเสาร์ส่วนใหญ่จะมีโชคจากงาน มีโชคจากคนอุปถัมภ์มากกว่า ถ้าถ้าซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อเลขนี่อาจจะเฉียดไปเฉียดมาได้นะคะ ส่วนความรักได้คู่ที่ดีนะ แปดไม้เท้าตกตำแหน่งคู่นะคะ ก็เรียกว่าในตำแหน่งของความรักเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดี มีความเข้าอกเข้าใจกันยอมรับนะคะ ความคิดเห็นนะคะ ซึ่งกันและกันมากขึ้นรับฟังเรื่องราวสิ่งต่างๆของกันและกันมากขึ้นนะคะเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นเรียกว่าอาจจะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจพ่อแง่แม่งอนแค่นั้นเองนะคะแต่โดยภาพรวมถือว่าเป็นความรักที่ดีนะซึ่งตำแหน่งถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่รักครอบครัวอยู่แล้วนะคะเรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีมีความสุขนะคะแต่บางครั้งคุณอาจจะให้ความสำคัญกับงานหรือหน้าที่เนี่ยนะคะค่อนข้างจะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวไม่ค่อยมีเวลาให้กับแฟนไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักให้เวลากับคนรักคุณบ้างนะคะเขาก็เขาอาจจะกำลังรอคอยคุณอยู่ก็ได้นะอยากให้คุณหันมาดูแลเอาใจใส่เหมือนที่เคยเหมือนที่ผ่านมานะคะซึ่งปัจจุบันคุณอาจจะดูแลเขาแหละแต่ว่าการดูแลมันอาจจะลดน้อยลงนะคะ ส่วนคนโสดนะหมอฟ้ามองว่าคุณโสดแบบมีเสน่ห์นะพอไพ่หกถ้วยเห็นไหมเป็นที่รักของคนรอบข้างนะคะแต่คนโสดสี่ถ้วยบางครั้งช่างเลือกเหมือนกันนะเลือกแล้วเลือกอีกนะคะ เลือกแล้วเลือกอีกอันนั้นเข้ามาก็ไม่ถูกใจคนนี้เข้ามาก็ไม่ใช่นะคะบางครั้งไอ้ที่เข้ามาก็ไม่ได้ชอบไอ้ที่ชอบก็ไม่เข้ามาจีบนะคะคนวันเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าโสดแบบมีคนคุย เจ็ดถ้วยบางคนคุยหลายคนคุยไว้เผื่อเลือกนะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับใครเลยทีเดียวหรือบางคนเนี่ยนะคะอาจจะโสดแบบมีคนอุปถัมภ์ก็ได้ด้วยนะโสดแบบมีคนดูแลโสดแบบมีคนอุปถัมภ์รวมถึงนะคะรักครั้งเก่าๆมีโอกาสที่จะวนๆเวียนๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าโสดก็ไม่ได้เสียหายนะโสดก็มีความสุขกับตัวเองนะคะโสดแบบไม่ได้เหงาด้วยนะคนวันเสาร์เนี่ยนะคะ สุขภาพคนวันเสาร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้พวกไพ่ถ้วยเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกอาหารการกินนะคะกินทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลาโรคกระเพาะปวดท้องท้องอืดนะคะหิวก็ปวดอิ่มก็ปวดนะคะคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกปวดประจำเดือนนะคะเป็นตกขาวเป็นฤดูขาวนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายด้วยนะ นะคะเรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินด้วยเพราะว่าบางคนอาจจะต้องมีในเรื่องของการควบคุมอาหารนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์ดูเหมือนจะกินเก่งกินเก่งทานเก่งหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะแล้วก็พยายามงดของมันๆนะคะอ่าของหวานๆอะไรพวกนี้นะคะคนวันเสาร์นะ เดี๋ยวน้ำตาลในเลือดอาจจะสูงได้นะคะคนวันเสาร์อันนี้ต้องระวังนะแล้วก็คนวันเสาร์นะคะ ในเดือนนี้นะขอพรกับศาลหลักเมืองนะคะอยู่จังหวัดไหนไปขอพรกับศาลหลักเมืองจังหวัดนั้นๆนะคะ อ่าแล้วก็อย่าลืมขอพรกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ ในเดือนนี้เรียกว่าคนวันเสาร์เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เรียกว่าเดินทางแล้วจะรับทรัพย์ เดินทางแล้วจะมีโชคด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เดินทางนะคะ จะเกี่ยวข้องกับงานทั้งนั้นเลยนะ คนวันเสาร์นะคะ แต่คนวันเสาร์ถ้าไม่จำเป็นไม่ค่อยอยากไปไหนนะไพ่ถ้วยเนี่ยเห็นไหมอยากอยู่กับบ้าน แล้วตำแหน่งราชินีดาบกับคิงกับอา The Emperor เนี่ยนะคะ นั่งอยู่กับที่ด้วย บางคนทำงานอยู่กับบ้าน ใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ทำงาน วันหยุดก็อยากอยู่กับบ้าน อยู่อยากอยู่กับครอบครัวนะคะ ไม่ได้อยากจะออกไปเบียดเสียดแข่งขันกับผู้คนเท่าที่ควรนะคะ เพราะหกถ้วยมันเป็นไพ่ของคำว่าคืออยากชิลๆอ่ะนะ อยากใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆ ตื่นสายๆ จิบกาแฟอะไรแบบนั้นนะคะ แต่บางคนด้วยงานด้วยหน้าที่ก็เข้ามาบังคับเนาะทำให้ต้องแบบเฮ้ยต้องตื่นแต่เช้าต้องไปทำงานนะคะ ยังไงก็อ่าเรียกว่าเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีนะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคนวันเสาร์นะ เรียกว่าชีวิตนะคะนะกำลังจะดีขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันเสาร์ในเดือนเมษายนสองอ่ะลืมบอกเลขหน้าไพ่นะ เกือบจบแล้วไหมล่ะ เลขหน้าไพ่สำหรับคนวันเสาร์นะคะ มีเลขหก มีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์อ่ามีเลขห้านะคะ แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ หรือตัวเลขจากเอกสาร ตัวเลขเก่าๆนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนเกิดวันเสาร์นะคะดูดวงในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ